สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนักเทรดทุกท่านนะครับผม เดี๋ยววันนี้มานะครับผม เหลือเศษไว้ 9.3 เหรียญนะ ก็เดี๋ยวเรามาปั้นเงินกันนะครับผมวันนี้ ก็ ค่อยๆเดินกันไปนะ สักครึ่งนึงก่อน นะครับผมเดี๋ยวเราวันนี้มาเทรดเป็นวัน OTC นะผมมาเทรดเทคนิค 15 วินะผม เราใช้แนวรับแนวต้าน การดูเทรนด์เหมือนกันทุกอย่างครับผม ผมจะบอกว่าผมกดลงทำไมตรงนี้นะผมแล้วเรามาอธิบายเจาะลึกกันด้วย ผมเห็นโซนนะผม อธิบายไปแบบนี้เลยนะ เห็นโซนแรงขายผม 15 วิเนี่ยเราจะ ดูโซนเน้นโซนที่มัน test บ่อยๆครับผมตอนนี้เห็นไหมกลับมา test เด้ง test เด้งตรงนี้ครับผมแล้วกลับมาตรงนี้ก็ test เด้งอีก test เด้งอีกแบบนี้เห็นไหมตรงนี้มีการทุบของแรงขายอยู่ พอตรงนี้กลับมาก็โดนทุบอีก เส้น trend line นี้ก็ ประสานกันพอดีครับผมตี trend line จากตรงนี้นะจุดนี้จุดนี้แล้วก็จุดนี้มีแรงขายเห็นไหม ทุกอย่างมันจะสัมพันธ์กันนะผมเห็นไหม แล้วผมก็จึงกดลงตรงนี้ครับผมเพราะว่ามีแนวกดตรงนี้ กดลงแรงขายกดลงแรงขายทุบลงนะครับผม โอเคครับผมไม้นี้ก็การตัดสินใจประมาณนี้นะฮะ เจอจังหวะพอดี นะครับผม all in เลยนะ นี่กดทีเดียว2ไม้เลยนะครับผมก็ตรงนี้มองเห็นเป็น W pattern เนาะ อันนี้ก็เป็น W เหมือนกันเนาะแต่เป็น W ที่แตกต่างกัน เนี่ยผมมองเห็นอะไรในไม้นี้ผมมองเห็นโซนแนวต้านนะผม แนวต้านแล้วก็เป็นรูปแบบตัว W ด้วยแนวต้านคือจุดที่มัน test บ่อยๆ15 วิเราต้องดูจุดที่มันปลายไส้มัน test นะผมเนี่ยเห็นไหม ปลายไส้มัน test ชนแล้วเด้งมีแรงขายชนแล้วเด้งขึ้นมามันก็ต้องชนแล้วเด้งเห็นไหมเป็นตัว W ด้วย W ชัดเจนนะผมเนี่ย จึ๊กจึ๊กจึ๊กเนี่ยเป็น W ไหม W มันจะพับหางอย่างนี้นะใครมีพื้นฐานแนวรับแนวต้านดีอยู่แล้วเล่นได้ต่อยอดได้สบายนะผมเทคนิคนี้แล้วก็ หรือใครสนใจนะผมสนใจมาเรียนเทรดด้วยกันก็ได้นะครับผม ทัก ID Line ที่ใต้คลิปมาเลยนะครับผมอยากเรียนรู้การอ่านแนวแบบนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้าใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ มีแรงซื้อสวนนะผมแรงซื้อสวนโอ้โห ถ้าใครอยากสนับสนุนผมก็ถ้ามีโฆษณาขึ้นมาก็รบกวนดูโฆษณาให้จบอย่าเพิ่งกดข้ามแค่นั้นเองครับผมแค่นี้ผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมเพราะทุกคอมเมนต์คือกำลังใจของผมนะครับผมในการทำคลิป บอกได้ว่าผมอยากได้แบบไหนนะครับผมเดี๋ยวจัดให้นะครับ โอเค17เหรียญแล้วเดี๋ยวเราไปต่อตัดไปกันเลยครับผมจะได้ไม่เสียเวลานะ ตัดมาออเดอร์นี้ครับผม นี่จึ๊กไป4เหรียญก่อนนะผมแม่หมายแรก ถ้าลงมาอีกจะเบิ้ลนะโอ้โหแต่มันไปซะแล้วผมว่าตรงนี้เป็นโซนแรงซื้อชัดเจนนะ โซนแรงซื้อนะผม ไปซะแล้ว ผมก็สไตล์ผมก็จะเปิดดูไปอย่างเงี้ยแหละฮะ คู่ไหนมีหน้าเข้าเทรด คู่ไหนมีกรอบที่สวยงามก็จะพิจารณาครับผม ในการเข้าเทรด การเลือกกราฟค่อนข้างที่จะสำคัญนะ ใน OTC เทคนิค 15 วิ 10 วิก็ใช้ได้ดีหมดแล้ว ทุก time frame เทรดเหมือนกันเลยครับผม แนวรับแนวต้านดูแบบเดียวกันเลยนะฮะ โอ้โห ไม้นี้ทำไมมันหวาดเสียวเช่นนี้ โอ้โห ผมเห็นแรงจากตรงนี้นะผม เห็นไหม trend line มันลงมาชนแล้วเด้งขึ้นไป สูงเลย แปลว่ายิ่งสูงยิ่งมีแรงซื้อเยอะครับผม ยิ่งไกลอะ เห็นไหม จุดนี้มันส่งได้ไกลกว่าจุดเนี้ย แปลว่าตรงนี้มีแรงซื้อมหาศาลผม จุดนี้ก็มา confirm ว่ามีแรงซื้ออีกจุด ดังนั้นผมถึงตัดสินใจกดขึ้นตรงเนี้ย แต่มันโดนแรงขายทุบมา อันนี้ถือว่าเราโชคดีนะ เราได้ราคาดี แต่มันก็มีเขียวอะ แต่มันขึ้นไปโดนรับเก่าตรงนี้นิดนึง แล้วผมตรงนี้มีโซนแนวรับเก่าที่ซ้อนอยู่ เห็นไหม ชนเด้ง ชนเด้ง มันก็มีโอกาสลงมาแบบนี้ผมไม่ดูแนวซ้อนไง ผมพลาดมาเนี่ยก็ถือว่าโชคดีไปครับผม ไปครับผมไม้นี้ ก็กรอบ trend line นะผมกรอบ trend line ชัดเจนนะผม นี่เมื่อกี้คู่เมื่อกี้ โอ้โห ไม้นี้ดูทรงก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับผม ขึ้นไปชิวๆ กรอบสวยนะฮะไม้นี้ อ้าว มีแรงขายเข้าครับผม โดนทุบไปซะงั้น เอาไงดี เรามาจากทุน 9 เหรียญหรือประมาณ 300 กว่าบาทนะตอนนี้ 300 เท่าไหร่วะ 350 360 นะ ประมาณนี้เพราะ 1 ดอลลาร์ นะ เท่ากับ 36 บาท โอ้โห โดนทุบนะผมไม้นี้ <laughs> โอ้โห เอาไงดีอะ โดนทุบซะงั้นนะผมไม้นี้ โอ้โห โดนวิสุดท้าย หน้าชาเลย หน้าชาเลยแบบนี้ เอาไงดีครับผมลูกพี่ โอ้ย โอเคฮะ เมื่อกี้หลังจากเรากดไปแล้วมันกินเราวิสุดท้ายเราก็มารอส่วนแนวล่างต่อนะ โอเคลงมาประมาณนี้นะ เอากดไม้เล็กๆครับผมไม้ละ5ไม้ละ2ไม้ละ3ค่อยๆปั้นไปนะ ถ้าตรงไหนมั่นใจอาจจะมี all in มีเบิ้ลกันบ้างนะ เดี๋ยวรับรองมันแน่นอนนะผมคลิปนี้นะ เทรดมันเลย OTC กับ 15 วิเนี่ยโหผมแบบ กดเยอะมากบางอาทิตย์นะ ถ้าเล่น 15 วิผมนานๆเล่นทีนะ 15 วิก็เล่นเอาสนุกเอาความมันนะเล่นไม้เล็กๆเน้นเทรดเยอะๆนะบางทีผมเทรดเป็น100ไม้อะ <laughs> นะครับผม 15 วิเนี่ยเทรดชิวๆอันนี้ก็เมื่อกี้ก็กดเข้าไปเพราะแนวรับนะผม แนวรับแข็งแรงชัดเจนเนาะ ใครดูผมมานานก็พอจะมองออกว่ามันโซนเขียวใหญ่ชัดเจนเราไม่ต้องอธิบายอะไรมาก รู้ว่าคนดูช่องผมเก่งอยู่แล้ว นี่เบิ้ลเข้าไปครับผมเบิ้ลเข้าไป ขึ้นไปอีกดีขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกจะเบิ้ลอีกครับผม เอาเอาเอา เอาฮะเอาฮะข้างบนมีโซนแรงขายอยู่จัดไปโอ้โหผมเบิ้ลจนเหลือ5เหรียญ <laughs> ปาติโท เบิ้ลแหลกนะครับผม EP นี้บอกเลยว่าเบิ้ลแหลก <laughs> เป็นการปั้นเงินน้อยเนาะเงินน้อยไปมากนะเราก็ต้องแบบ มีจังหวะผ่อนมีจังหวะเร่งนิดนึงนะ การปั้นเงินอันนี้ผมก็นำ การปั้นเงินของผมให้ดูว่ามีการ เดินเงินยังไงเอาตรงก็เดินเงินตามอารมณ์ แล้วแต่ความมั่นใจเนาะว่าไหนมั่นใจมากก็ลงมากก็มีอาจจะมีเบิ้ลมากอะไรมากอย่างเงี้ย หูยยังรอดนะผมยังรอดโอเคแจ๋วฮะแจ๋ว โอเคฮะเรามาที่ GBP USD นะกดเข้าออเดอร์ไปแล้ว นะ 5 ดอลลาร์ เราทำการคัดกราฟก่อนก็เนี่ยฮะแนวรับเดิมๆเลย แนวจุดที่มีแรงส่งนะผมเนี่ยจุดที่มีแรงซื้อเยอะๆเห็นไหม ขึ้นมาชนแล้วเด้งชนแล้วเด้งตรงนี้ก็ต้องชนแล้วก็เด้งไปอย่างนี้เหมือนกันนะแต่มันอาจจะเสี่ยงนิดนึงเพราะว่าไฮมันลดลงแล้วนะผมมีโอกาสปรับตัวเป็นเทรนขาลงได้ นะครับ และแล้วมันก็จะลงแล้วจริงๆด้วย โอ้โหไม่น่านะผมไม่น่ารอด โอ้โหแจ๋วครับผมแจ๋วอย่างนี้ถือว่ามีดวงช่วยด้วยนะครับผม <laughs> อ่ะโอเคครับ อันนี้ก็ คาดว่ากรอบ trend line แนวนี้น่าจะมีแรงขายเอ้ยมีแรงซื้อนะก็เลยกดขึ้นไปแต่จริงๆก็ตีโซนแรงขายไปแล้วแหละ มันมาปิดใต้แรงขายแล้วผมก็มีโอกาสโดนทุบลงต่อนะอันนี้ตัดสินใจผิดพลาดนะ จริงๆต้องกดลงนะไม้นี้ ก็มีโซนแรงขายแล้วกราฟแท่งเทียนก็เทลงมาแข็งแรงนะ ชัดเจนไม้นี้ก็ มีโอกาสแพ้ครับผม ก็นำมาให้ดูนะผมการปั้นเงินนะ ว่าปั้นเงินน้อยไปเงินมากมันยากไหมมันต้องเจออะไรบ้างนะนำมาให้ดูก็ ถ้าชอบแนวนี้ก็เดี๋ยวทำมาให้นะครับผมเนี่ยโดนแรงขายทุบวิท้ายๆแท่งสุดท้ายเห็นไหม15วิสุดท้ายขึ้นไปโดนโซนปลายไส้นะผม โดนทุบลงมานะผมโดนโซนนี้ทุบนะเห็นไหม ตรงเนี้ย สิ่งที่ผมพลาดคือมันชนแล้วเด้งตรงนี้มีแรงขายตรงนี้ชนแล้วก็เด้งตุ้มไกลกว่าเดิมอีกเห็นไหม แล้วมันกลับมาตรงนี้ทำไมมันจะไม่ชนแล้วก็เด้งอ่ะพฤติกรรมซ้ำๆของมันนะผมดูให้ดีเห็นไหมชนแล้วเด้งจุดนี้ก็ต้องมีแรงเหมือนกันและจุดนี้ก็มีแรงขายเทออกมาแข็งแรงด้วย จุดนี้ก็แข็งแรงมากเห็นไหมฮะแดงแดงแดงใหญ่ๆเยอะๆเนี่ย ครับผมพลาดไปไม่เป็นไรก็นำมาดูกัน ให้ดูหน้างานจริงเลยตอนนี้เราก็กลับมา23เหรียญแล้วนะครับผมว่า ให้ดูเลยว่ามันเดินเดินหน้าถอยหลังไม่ไปไหนสักทีมันก็บางครั้งมันก็อย่างนี้นะฮะการปั้นเงินเนาะลองเจอกับอะไรบ้างนะครับผม โอเค มาชมกันเบิ้ลรัวๆแล้วผมออเดอร์นี้มาดิครับ จัดไปอีก2จึ๊กโอ้โหเอามันเลยเอาไงเอาไงจะเอาอินก็จะเอาอินแบบไม้นี้ก็เป็น W ชัดเจนนะผมเป็นเทรนขาลง เอาไงดีอยากจะเบิ้ลอีกถ้ามันขึ้นไปผมจะใส่อีกนะแต่มันไม่ขึ้นไง เอา trend line ออกแล้ว เตรียมจะเบิ้ลอีกนะฮะ ไม่ได้ละ ก็ผมเห็นเทรนเป็นเทรนขาลงชัดเจนนะ swing high และ swing low ลดลงชัดเจนนะผมจุดนี้เห็นไหม low ลดต่ำลง high ลดต่ำลงนะ ก็ขึ้นมาก็เป็นตัว W อย่างนี้ มีโอกาสพับหางลงแบบนี้ครับผม เทรนใหญ่ก็เป็นขาลงนะนี่ ถ้ามองภาพรวมใหญ่แบบนี้ก็เป็น sideway ครับผมเนี่ยภาพรวมใหญ่เราเล่นอยู่ตรงกลาง sideway นะ <laughs> เฮ้ยเอาไงโอ้โห โอ้โห โอ้โห ติดลบไปผมกลับมา19เหรียญแล้วเห็นไหม อยากจะกดซ้ำลงนะผมไม่ได้ไม่ได้ ต้องรอแนวบนนะผมนี่เนี่ยเห็นไหมเราต้องไปรอเส้นบนละเส้นนี้เอาไม่อยู่แล้วนะฮะ เส้นนี้เอาไม่อยู่เราก็ต้องไปรอแนวข้างบนต่อแนวเราก็ขยับปรับไปเรื่อยๆนะครับผม อ้าวขึ้นมาขึ้นมา อ้าว นะครับผมขึ้นมาผมรอไปแตะเส้นนะ แตะเส้นละสวยงามเลยนะ ขยับปรับเส้นปรับจูนแนวกันหน่อย ให้มันขึ้นมาชนแล้วแบบโดนทุบเลยนะครับผม <laughs> การตีแนวก็ไม่ยากนะผมเดี๋ยว ถ้าว่างๆจะมาทำคลิปการตี trend line ให้นะผมว่าการตี trend line แบบสไตล์ของผมนะแต่คนมันก็ตีไม่เหมือนกันอีกแหละไม่มีผิดไม่มีถูกนะผมการตี trend line อะอยู่ที่ความเข้าใจและประสบการณ์ความชำนาญของแต่ละคนนะ ว่ามันเอาไปใช้หน้างานได้จริงไหมเป็นยังไงนะ แต่ผมส่วนตัวผมก็ใช้แค่นี้นะตีจาก swing high ไปหา swing high low ไปหา low แค่นี้นะ ไม่มีอะไรซับซ้อนอะตีแบบพื้นฐานเลยนะ จัดไปดีเบิ้ลไปดีครับผมเบิ้ลไป2ละ จะขึ้นมาให้เราอีกไหม อยากจะเบิ้ลนะอยากจะเบิ้ลนะ เฮ้ย ขออีกสัก2จึกนะ เบิร์นแหลกครับผม 3 <laughs> จัดไป8ดอลลาร์นะผม โอ้โห แล้วมันก็พุ่งขึ้นไปแล้ว มีแรงขายชัดเจนนะผมโซนนี้ นะฮะ เดี๋ยวให้ดูโซนนะ ขึ้นมาชนแล้วเด้งอย่างนี้ ชนแล้วเด้ง ตรงนี้ลงมาก็ต้องชนแล้วเด้งลงมาอย่างนี้ครับผม มันเป็นพฤติกรรมการโดนทุบของมันเห็นไหมฮะ ถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นการโดนทุบของมันเห็นไหมฮะ กรอบแรงขาย ชัดเจนนะ เห็นไหม มันก็จะทำพฤติกรรมเหมือนกันนะ เหมือนตรงนี้เลยเห็นไหม พฤติกรรม เหมือนกันเลยครับผม แค่นี้เองนะฮะ ตอนนี้เราก็เดินทางมา 26 เหรียญแล้วนะครับผม หมายนี้เห็นเป็น W แล้วก็มีแนว trend line นะผม แล้วก็จัดไปแล้ว 1 ซิงเกิลนะ โอเค โอ้โห อันนี้สามเหลี่ยมปากกว้างนะ แนว W ตรงนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะ แต่แรงซื้อมันขึ้นมาเยอะหน่อย อยากจะเบิ้ลนะ คันไม้คันมือนะ แต่ว่า W ตรงนี้มันทำท่าดื้อดึงครับผม เพราะว่าแรงซื้อมันค่อนข้างขึ้นที่จะแรงนะ โอ้โห ทำใจนะ แบบนี้ทำใจละ ทำใจรอเลย รอ M ตัวนี้ดีกว่านะ ผมรอเทรด M ตรงนี้นะ เอาแนว trend line มาดีครับ อ้าว ชนะเฉย โอ้โห ตอนนี้เรามา 30 เหรียญแล้วนะผม เราชนะเฉย เอ้า เข้าต่อเนื่องเลยเลยผม นี่เบิ้ลไป2ที มาดิ ลงมาอีกเบิ้ลอีกครับผมมา เอ้า ลงมา เบิ้ลเข้าไป โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว 10 12 14 16 <laughs> เอาดีครับ โอ้โห 18 เหรียญเข้าไปแล้ว มาละ มา ลงมาอีก ลงมาอีก ผมจะใส่อีกนะ โอ้โห ไม่ลงมาครับผม ไม้นี้ก็ห้าวเกินนะผม ใส่ไปสัก 18 เหรียญ กดเบิ้ลไปดอกไม่รู้นะ <laughs> ความห้าวนะผม ความห้าวเป็นอย่างเงี้ย ตัว M ชัดเจนเนาะ วันนี้ตัว M ชัดเจนนะ มีใครอ่านภาษาอังกฤษออกบ้างไหม <laughs> มีใครจินตนาการดีๆไหม M มันจะพับขาอย่างนี้นะ ที่โซนแนวรับนะ โซนเขียวใหญ่ชัดเจนเห็นไหม เขียวใหญ่ เขียวใหญ่แบบเนี้ย ตรงนี้ก็ต้องเป็นเขียวเหมือนกันนะ ก็คาดการณ์ไว้แบบนั้น มันจะเป็นหรือไม่เป็นก็เรื่องของมันนะ <laughs> โอ้โห กดเบิ้ลตั้งนานได้ 0.6 อย่างเงี้ยใส่เข้าไปเบิ้ลนี่ นี่ นี่ ใส่เข้าไปครับผม ใส่ <laughs> อันนี้มันต้องใส่เข้าไป ผมก็พากประมาณนั้นนี่พากย้อนหลังนะเนี่ย ยังแบบอินได้ถึงอารมณ์ตอนนั้นเลยอะเพราะผมเป็นคนกดเองนะ <laughs> แต่ตอนเทรดไม่ได้พูดไม่ได้อะไรอย่างงี้แล้วแบบนิ่งผมจะแบบ ไม่พูดไม่จานะตอนเทรดอะผมถึงทำคลิปเทรดสดไม่ค่อยได้ไงเอามาอธิบายย้อนหลังดีกว่าแต่สัมผัสได้แบบความรู้สึกย้อนหลังได้นะ โอ้โหไม้นี้ดีนะเราไม่เบิ้ลเยอะเบิ้ลไปแค่3มันโดนทุบครับผม เอาง่ายดีลูกพี่เนี่ยการปั้นเงินมันไม่ได้ง่ายมันไม่ใช่สวยหรูอย่างที่ทุกคนเห็นนะ ผมก็นำมาให้ดูผ่านมุมมองการปั้นเงินจริงเนี่ยเราจากเหรียญ9เหรียญเนี่ยมา23เนี่ยเห็นไหมไป30แล้วก็ลงมา23เนี่ยมันจะเหมือนไม่ไปหน้ามาหลังนะผม ถ้ายังไม่ชำนาญพอนะผมก็ยังไม่ได้เก่งอะไรมากขนาดนั้นนะผม ก็เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆเราก็มาต่อที่ออเดอร์ต่อไปกันเลย นะครับผม มันมีแนวอีกแนวหนึ่งเราก็ขยับแนวมาเรื่อยๆนะแนว trend line เอาไงครับผมโหโซนนี้ชัดเจนนะจัดไปก่อนที่โอ้ยเบิ้ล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 นะผมโหเอาเข้าไป โอ้โห คราวนี้มันเบิ้ลไป20เหรียญเลยครับผมจากกดไม้ทีละ2เหรียญนะ โมโหใครมาหรือเปล่าครับลูกพี่ ลูกผมเบิ้ลไป20อะจนเหลือ3เหรียญนะโอ้โห แต่โซนนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะโอ้โหทะลุแล้วครับ โอ้โห จบแล้วครับจบชีวิตไอ้เสือร้ายแล้วครับลูกพี่ จบชีวิตไอ้เสือร้ายแล้วครับท่านผู้ชมมันทะลุแนวมาแล้วครับผม เหลือ3เหรียญสุดท้าย จบชีวิตไอ้เสือร้ายแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย ไอ้ยา มันขึ้นมาครับผม <laughs> โอ้เราโคตรโชคดีไหมนี่มันกลับขึ้นมาได้ไงอะ ก็โซนแรงซื้อมันชัดเจนนะผมโซนนี้ ผม ใช้โซน trend line โซนนี้ด้วยนะก็ตีอ้างอิงจากจุดนี้ไปหาจุดนี้เห็นไหมจุดนี้มันต้องมีแรงเหมือนกันอ่ะ เห็นไหมเดี๋ยวผมตีให้ดูปึ๊บ เนี่ยตรงเนี้ยเขียวใหญ่ขึ้นไปตรงเนี้ยก็มีเขียวใหญ่ขึ้นไปตรงนี้ทำไมมันจะไม่เป็นเขียวใหญ่อะมันมาชนเส้นแล้วอะ ให้ดูพฤติกรรมเดิมๆของมันนะเห็นไหม ตีย้ำให้ดูอีกทีครับผมเนี่ยชนแล้วเด้งขึ้นไปนะผมนี่มาชนแล้วก็เด้งขึ้นไปอีกอะ กลับมาเป็นตัว M ชนแล้วมันก็ต้องเด้งอย่างเงี้ย เนี่ยครับผมพฤติกรรมเราถ้าเราหมั่นสังเกตมันเอาไปฝึกนะความรู้ที่ผมให้เนี่ยรับรองทำกำไรได้แน่นอนนะผมตอนนี้เรามา37แล้วผมเดี๋ยวไปลุยต่อกันนะ จุดนี้ก็ มาที่37เหรียญแล้ว แล้วก็ตรงนี้คาดว่าจะมีแรงซื้อนะเราก็ใส่ไปโอ้โห นะครับผมคิดว่าจะมีแรงซื้อขึ้นไปต่อ ลงมาอีกแล้วก็มีโอกาสใส่ได้อีก เอาไงครับผม โอ้โห ลงไปขนาดนี้นะผม เห็นไหม กลับมา 33 อีกแล้ว วนลูปอยู่นะฮะ ตอนนี้วนลูปนรกอยู่ <laughs> จาก 9 มา 33 ก็กำไร 20 กว่าเหรียญนะ จริงๆ ควรจะพอแล้วนะ จริงๆ จาก 10 มา 20 เนี่ยคือกำไร 100% แล้ว ตอนนี้กำไรเรา 200% แล้วนะครับผม อ่ะ มาดูออเดอร์ต่อไปเลย เริ่มทยอยปิดแล้วผม จะจบงานจะออกแล้ว นี่ โอ้โห ไปดูไม้นี้ก่อนนะ นะครับผม ไม้นี้ดูการเบิ้ลนะผม <laughs> ให้ดูจังหวะจุดเข้านะผม ลงมาอีก เปี้ยงเปี้ยง ใส่ไปอีก มาดิ เอาไง มา แถมไปอีก แถมอีกจึ๊กนึง นี่ จัดไปผม โอ้โห มันลงมาทะลุมาอีกแล้ว เอาไง เทแม่งเลยไหม <laughs> เอาอินเลยไหม เอาอินเลยไหม แม่ มันน่าโดนจริงฮะ ก็กรอบแนวเทรนขาขึ้นชัดเจนนะผม ตรงนี้เป็นแนวต้านเก่า มองเห็นเป็นแนวต้านเก่านะ แนวต้านเก่าอาจจะเป็นแนวรับใหม่ได้นะผม จุดนี้เห็นไหม ปึ๊บ ปึ๊บ แล้ว break out ขึ้นไป ปึ๊บ แล้วมีโอกาสกลับขึ้นไปอย่างนี้นะผม trend line เป็นขาขึ้นชัดเจนเห็นไหมฮะ ผมตีเทรนอะ <coughs> ตีประมาณนี้นะเทรน นี่ ต้องเพิ่มขนาดไม้หน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจบงานช้านะครับผม มันเริ่มหลายไม้แล้วด้วย สมองก็เริ่มล้าแล้วนะ มันต้องรีบจบงาน ไม่ take profit ก็ต้อง stop loss กันไปข้างแล้ว <laughs> สวยงามผม อันนี้ก็มองเป็นตัว M ได้นะ ตัว M จึ๊กๆ อย่างนี้ สวยงามฮะ มา 46 เหรียญแล้ว โอเคครับผม มาชมกันต่อ ไม้นี้ จัดไปครับผม เดี๋ยวรอ กรอบราคาชัดเจนนะครับผม เบิ้ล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 นะครับผม เบิ้ลเข้าไป จัดไปแล้ว2ไม้ก่อนนะ เบาๆเบาๆ2ไม้ จะครบเป้าแล้ว ต้องเบาๆขนาดไม้แล้วเนี่ย เราต้องรู้จังหวะผ่อนจังหวะเร่งของตัวเองนะ เนี่ย ผมก็เล่นแค่ชนแนว trend line มันก็เด้งลง พอชนข้างล่างมันก็ต้องเด้งขึ้นแค่นี้ ผมเล่นแค่นี้จริงๆครับผมแบบใช้ท่าพยายามนี่มันทำให้มันเรียบง่ายที่สุดนะ ผมจะตีกรอบ trend line ไว้ของผมเลย ถ้าหลุดกรอบเลิกนะครับผม แค่นั้นเองนะ เนี่ยตีจุดเนี้ยมีแรงขาย แรงขายนะผม เอาจะสลับทำไมเนี่ย นี่ โอ้ย โหแรงขายรุนแรงเห็นไหมฮะ เป็นตัว W สวยงามด้วยเนี่ย W แล้วพับห่างลงอย่างนี้นะ W สวยงามมากนะตัวนี้ อย่างนี้มีโอกาสเข้าต่อเนื่องได้นะ แนว trend line ชัดเจน ผมก็จะรอมันย่อมาชนเส้นนะ วิธีของผม ใครอยากเรียนรู้ก็เรียนเชิญมาเรียนด้วยกันได้นะผม ราคาไม่แพงนะผม 990 หรืออยากเรียนแบบฟรีแบบมีเงื่อนไขก็ได้หมดนะครับผม แล้วแต่ท่านสะดวกเลยแล้วผมทักเข้ามาคุยได้ที่ sonza59 นะผม ไลน์แค่นั้นเองนะครับผม ถ้าลงมาชน trend line ผมกดนะ โอเค จัดไปเบิ้ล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 นะครับผม จัดไปสัก6เหรียญนะ <laughs> ก็ไม้นี้ไม้ชี้ชะตาครับผม แพ้ก็พอชนะก็พอนะ <laughs> เพราะว่ากราฟเริ่มจะหลุดกรอบแล้ว เนี่ยเราเล่นได้สัก2ครั้งก็โอเคนะ กรอบหนึ่งอะ ให้มันชนแล้วเด้งมีจังหวะ จังหวะวิ่งช่องวิ่งของมันบ้างนะ แรงขาย โอ้โห มีแรงขายทีลงมาช่วงสุดท้ายครับผม โอเค เนี่ยที่ผมพยายามจะบอกก็คือ จุดนี้มีแรงซื้อ จุดนี้มีแรงซื้อ จุดนี้ก็เป็นไงฮะ ต้องมีแรงซื้อเหมือนกันเห็นไหมฮะ พยายามดูรูปแบบเดิมๆซ้ำๆไว้ จุดนี้มีแรงขาย จุดนี้มีแรงขาย จุดนี้ก็ต้องมีแรงขายครับผม และประกอบกับมีแพทเทิร์นให้เราเล่นด้วย นี่ก็เป็น W ได้ ถ้าเรามองจากข้างบนลงมาข้างล่างก็เป็น M ได้ไหมฮะ มันก็เป็น M ได้อยู่ที่มุมมอง เห็นไหม สามารถมองเห็นเป็นตัว M ได้นะครับผมก็ฝากไว้นะผม ใครชื่นชอบความเร็ว ชื่นชอบแบบนะครับผมสายซิ่งนะฮะ ก็นำไปใช้ได้นะผม เทคนิคนี้ 15 วิ Demand Supply Zone นะครับ โอเค สำหรับนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากๆเลยนะครับผม ก็เป็นคลิปยาวเลย 20 กว่านาทีนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม ขอบคุณทุกท่านมากครับ วันนี้ขอบคุณครับ